ค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะสำหรับเช้านี้นะคะก็อยู่กับเพนนะคะ ในรายการตื่นเช้าเล่าหุ้นนะคะ รายการที่จะมาวิเคราะห์ตลาดและก็หุ้นหลายตัวไปด้วยกันนะคะสำหรับเซ็ตนะคะณตอนนี้ วันศุกร์ที่แล้วนะคะปิดบวกนะคะที่บริเวณ 114787 เนาะ1487 นะคะแล้วก็เราลองดูโลที่ต่ำลงในจุดนี้นะคะก็จะเป็น จุดที่มีนัยสำคัญนะคะก็คือมีเป็นโซนของแนวต้านเนาะที่บริเวณ 1,557 นะคะ 1,557 นะคะในโซนนี้ต้องดูว่าสัปดาห์นี้นะคะจะสามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้ไหมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ในโซนนี้นะคะก็ราคาลงมาทำนิวโลนะคะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะจะเห็นว่ามี เงินทุนนะคะที่ไหลเข้าเป็นสัปดาห์แรกเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะทำให้เงินทุนตรงนี้มีการยกโลขึ้นนะคะเป็นสัญญาณที่ขัดแย้งกันนะคะก็คือ อาจจะมีโอกาสเกิด divergence นะคะ bullish divergence ก็คือราคาเนี่ย ขึ้นไปนะคะ ราคาเนี่ย bullish divergence ก็คือมีโอกาสกลับตัวนะคะก็คือจากขาลง อาจจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วในจุดนี้นะคะในสัปดาห์นี้เราต้องมาดูว่า โซนของ 1,550 เนี่ย 50 ถึง 57 ในโซนของจุดนี้นะคะบริเวณนี้จะขึ้นมาทดสอบได้ไหมนะคะ เงินทุนไหลเข้านะคะวันแรกนะคะสำหรับกราฟวีคเราไปดูใน time frame ใหญ่กันบ้างนะคะตรงนี้ปิดเป็นแท่ง ถ้าเป็นตัวแท่งเทียนเนาะตรงนี้ไส้ยาวๆตรงนี้นะคะเขาจะแสดงถึงราคาเนี่ยเคยลงมาแตะถึงไส้บริเวณนี้ลงมาก็คือมีแรงขายแล้วก็ดึงกลับไปได้แบบนี้นะคะแสดงว่าราคาเนี่ยมีแรงซื้อกลับนะคะมีแรงซื้อกลับทำให้เกิดเป็นแท่ง hammer แบบนี้นะคะถือว่าราคา แท่งเทียนตรงนี้แสดงถึงมีการที่มีแรงซื้อกลับไปนะคะก็ต้องดูว่าใน week นี้นะคะจะกลับมายืนบนบริเวณโซนนี้ได้ไหมนะคะก็คือบริเวณ 1,500 1,540 1,520 ตรงนี้โซนบริเวณนี้ที่เคยเป็นแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้านนะคะสำหรับตัวเซ็ตนะคะก็ต้องวางแผนการลงทุนนะคะ สำหรับหุ้นนะคะเราไปดูหุ้นรายตัวนะคะ ไปดูตัวแรกสำหรับตัว JTS นะคะเรามาดูว่าเขากลับมีสัญญาณเริ่มกลับตัวแล้วหรือยังนะคะสำหรับตัว JTS แล้วนะคะณตอนนี้ ราคาเนี่ยในอดีตนะคะก็มีการเทขายลงมานะคะปล่อยของค่อยๆปล่อยลงมาเรื่อยๆนะคะแต่ตอนนี้ราคาก็เริ่มที่จะ ไม่ทำ new low นะคะ ได้มีการทำตรงนี้โอเคทำ new low แต่ตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จุดตรงนี้มีการยกขึ้นนะคะเงินทุนเนี่ยมีการทำ high ขึ้นไปก็คือยกขึ้นนะคะไม่ได้ทำต่ำลงเหมือนกับ ราคาที่ทำ new low นะคะตรงนี้ก็มีสัญญาณเหมือนกันนะคะก็คือเป็น bullish divergence bullish divergence เนี่ย โอกาสอาจจะมีการกลับตัวหรือว่าอาจจะไซด์เวย์ออกข้างไปก่อนนะคะสำหรับ คนติดดอยก็ยังคงมีอยู่ถ้าคนติดดอยมีอยู่ คนติดดอยไม่ยอมขายต้านก็จะ เป็นอุปสรรคต่อเขาเนาะสำหรับตัว CD เห็นไหมคะเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามีแท่งสีน้ำเงิน นะคะที่ข้างล่างตรงนี้เป็นโซนของแนวรับนะคะแล้วก็ข้างบนตรงนี้แท่งยาวๆเนี่ยก็จะมีนัยสำคัญอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นโซนแนวต้านบริเวณ40 กว่าบาทนะคะตรงนี้ถ้าผ่านได้ก็อาจจะมาเจอ ต้านถัดไป ก็ต้องรอดูนะคะติดตามดูให้รายใหญ่เข้ามาสีแดงเข้ามา support นะคะ สวัสดีพี่ทาง Facebook และก็ YouTube ด้วยกันนะคะถ้าอยากจะช่วยให้เพนดูหุ้นแนวโน้มหุ้นตัวไหนนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาไว้ได้นะคะ เรามาดูสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะมีหุ้นที่เขา เริ่ม rebound นะคะตาม index นะคะตามเซ็ต ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเซ็ตกลับตัวหุ้นหลายตัวก็จะกลับมาตาม index นะคะ เพราะว่าหลายตัวนะคะ 80% เลยนะคะหุ้นก็จะวิ่งไปที่ทางเดียวกับตลาดนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็ยังทำ new low อยู่เนาะอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการ rebound นะคะในจุดของริบบิ้นเขียวนะคะต้านก็จะอยู่ในโซนของตรงนี้ต้องเบรกขึ้นมาทำ high ก่อน ทำ high ยก low แบบนี้ได้ไหมนะคะคนติดดอยตรงนี้ก็ยังคงเยอะอยู่นะคะ มองว่ายังไม่มีสัญญาณซื้อภาพใหญ่นะคะริบบิ้นสีเขียวอยู่ตรงนี้ก็ ยังมองว่าเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะคะสำหรับตัว 24CS นะคะ มีพี่ท่านไหนอยากจะ ให้ช่วยดูตัวไหนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้เนาะ ไปกันต่อเลยสำหรับหุ้น BBIK เรามาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับ BBIK นะคะ เราลองย่อกราฟนิดนึงนะคะ ตรงนี้ราคาเมื่อวันศุกร์นะคะ เริ่มมีการ rebound ก็ไปตามทิศทางเดียวกับเซตเลยนะคะ มีการเด้งขึ้นเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้การเด้งขึ้นตรงนี้ยังอยู่บนริบบิ้นเขียว เขาจะเด้งขึ้นแบบนี้เพื่อ rebound ลงต่อไหม เราก็ไม่รู้ หรือว่าถ้าเราอยากจะเล่นจริงๆ ก็คือต้องรอให้เขายืนกลับมายืนเหนือบนริบบิ้นแบบนี้ก็จะ safe กว่านะคะ กราฟ week ยังเป็นขาลงริบบิ้นเขียวแบบนี้ไม่เอานะคะ ไม่เล่นนะคะ มีพี่ขอหุ้นเข้ามา โอเค หุ้นท็อปใช่ไหมคะ ดูให้เลย TOP ท็อป ท็อปเหรอคะพี่ เดี๋ยวบินดูภาพใหญ่ให้นะคะสำหรับกราฟ week กราฟ week นะคะท็อปนะคะเขาก็มีการที่ ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ไปเจอ โซนของแนวต้านของเขานะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ขึ้นมาชนหลายรอบมากนะคะ ประมาณโซนบริเวณ 57 56 บาทแบบนี้นะคะ ขึ้นมาชนถึง 4 รอบด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่สามารถผ่านได้ ก็เลยมีการพักตัวลงมา ในภาพใหญ่นะคะ จริงๆแล้วก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นการ sideway ก็ไม่ควรที่จะทำ new low ลงไปต่อนะคะ ในโซนของตรงนี้ บริเวณโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนหนึ่งที่มี อานัยยะนะคะ เคยลงมาทดสอบเหมือนกัน แต่ราคาก็ไม่ควรหลุดลงนะคะ ถ้าเบรกขึ้นนู่นแหละค่อยว่ากันนะคะ ค่อยหาจุดเข้านะคะ ตรงนี้เป็นการ sideway ในภาพใหญ่ยังไม่ได้เลือกทางนะคะพี่ ถ้าเราจะมาซื้อตรงนี้แล้วถ้าเขาหลุดนะคะ อันนี้ความเสี่ยงมันก็จะสูงนะคะ กราฟ week ก็ยังริบบิ้นสีเขียวอยู่ด้วยนะคะ ส่วนกราฟ day เหมือนกันนะคะ ก็ดูภาพใหญ่ไปแล้วเนาะ ตรงนี้กราฟ day ก็บ่งบอกว่าเป็นริบบิ้นเขียว ยัง มีแต่คนติดดอยนะคะ สีเขียวด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเราต้องรอให้แนวโน้มเขาชัดเจนก่อนนะคะ รอรายใหญ่เข้ามา support แบบนี้โอกาส ที่หุ้นเขาจะขึ้นก็ มีโอกาสมากกว่านะคะ พี่ๆอยากจะดูหุ้นตัวไหนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไปดูในทาง YouTube มีขอ PSG นะคะ ทาง YouTube ก็ขอได้ทาง Facebook ก็ขอได้นะคะ PSG พิมพ์ PSG ตัวนี้เคยเล่นนะคะ ตอนที่เขาเป็นขาขึ้น นี่โซนทางนี้นะคะ เคยเล่นเลยจำได้นะคะทำเป็นกรอบสามเหลี่ยมเบรกขึ้นไปเนาะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เราดูภาพใหญ่กันก่อนนะคะสำหรับกราฟ week เนาะ PSG ภาพใหญ่นะคะ มุมมองภาพใหญ่ยังมองว่าเป็นริบบิ้นสีเขียว ภาพใหญ่ตรงนี้นะคะ ติดต้านนะคะ ตรงโซนริบบิ้นเขียวตรงนี้ 0.9 นะคะ ริบบิ้นเขียวมันยังปากอ้วนอยู่นะคะ เราต้องเล่นหุ้นก็คือถ้าจะเล่นหุ้นให้มีโอกาสก็ต้องเล่นทางนี้นะคะ ดังนั้นแล้วก็รอนะคะ รอให้เขาเปลี่ยนแนวโน้มในภาพใหญ่ โอกาสก็จะเยอะกว่านะคะ แต่ EPG เนี่ยเราลองดูว่า จริงๆแล้วระดับที่เขาขึ้นมานะคะ กับการที่เขาลงเนี่ย ระหว่างที่เขาขึ้นเนาะกับลงเนี่ย แล้วถ้าเทียบกับเซ็ตหรือว่าหุ้นหลายๆตัวนะคะ หุ้นหลายๆตัวเนี่ยเขาจะเทลงแบบยาวมากนะคะ ยาวแบบ มาครึ่งหนึ่งของการขึ้นหรือว่าลงมา ต่ำกว่า โลที่เขาเคยขึ้นไปด้วยซ้ำนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ย เรามาดูแบบว่า มีนิดนึงนะคะ เขาก็จะเคยมีในจุดนี้ หรือว่าลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆนะ ตรงนี้ก็จะเคยมีแนวรับที่ดึงกลับขึ้นไปใช่ไหมคะ ดึงกลับขึ้นไป ตรงนี้ราคาก็ลงมาถึงในโซนของตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะให้โซนแถวๆนี้เป็นแนวรับที่มีนัยยะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ราคาไม่ควรต่ำกว่านี้ ไม่ควรทำนิวโลลงไปนะคะ ถ้าทำนิวโลเนี่ยมันก็จะยาวนะคะ มันจะลึกเลยนะคะ ถ้าเขาจะกลับตัวเนาะ เรามาดูในส่วนของรายใหญ่กันบ้างนะคะ คนติดดอยก็ยังคงมีอยู่ ก็แสดงถึง บางคนเขาอาจจะติดอยู่ข้างบนนะคะ เขาไม่ยอมขายเนาะ มันก็จะทำให้มีแนวต้านนะคะ เวลาราคาขึ้นไป คนเขาก็อยากขายแบบนี้นะคะ เรามาดูว่ามีสัญญาณ divergence หรือเปล่านะคะ มีนะคะ มีสัญญาณ divergence ก็คือราคาตรงนี้ต่ำลงนะคะ เงินทุนก็ยกขึ้นตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้มี bullish divergence แทรกเข้ามาเนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ 1 เราก็ติดตามนะคะ ถ้าอยากจะเล่นตามริบบิ้นตรงนี้โอเคริบบิ้นแดงแล้วเล่นได้แต่ว่าต้องน้อยนิดนึงนะคะ ว่าเซตตลาดยังไม่ได้แบบดีมากนะคะ ตลาดยังไม่ได้ดีมาก คนติดดอยก็ มีลดน้อยลงนิดนึงนะคะ รายใหญ่ก็เข้ามานิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะรอจังหวะที่รายใหญ่เข้ามาเพิ่มสัก 25 แบบนี้ก็จะ เซฟมากขึ้นนะคะ สำหรับตัว PSG นะคะ รอสีแดงตรงนี้รายใหญ่เข้ามาแบบนี้ก็ยังทันนะคะ พี่เฝ้าติดตามดูนะคะ มีใครอยากจะขอหุ้นเข้ามาก็สามารถที่จะพิมพ์มาได้นะ พิมพ์ ดูแชทอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูหุ้นตัว D กันบ้างนะคะ D ก็คือแบบว่าหุ้นตัว D ก็คือ D D D ตัวเดียวเลยนะคะ เราจะเลื่อน ต้องเลื่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นอักษรตัวเดียวนะคะ ก็จะ เลื่อนหานิดนึงนะคะเจอแล้วนะคะ สำหรับ D นะคะ เขาจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ เขาแบบว่า ไม่ได้ลงนะคะ ถ้าเทียบจากเซตนะคะ เขาก็ไม่ได้ลงตามเซตนะคะ เขาก็แอบแอบขึ้นตลอด นะคะ แอบมีขึ้นมียึกยักตลอดนะคะ ลองดูภาพใหญ่เห็นไหมคะ ก็ มีขึ้นตลอดเนาะ แต่ตอนนี้นะคะ ราคาก็เริ่มที่จะ มาถึงจุดต้านนะคะ เราดูจาก time frame ใหญ่ก่อนเลยนะคะ ก็คือกราฟ week เนาะ มาถึงจุดที่มีนัยสำคัญก็คือจุดนี้นะคะ ที่เคยเป็น high ในอดีตมาก่อนนะคะ ปี 2008 นะคะ นี่ในโซนนี้เขาขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ high เดิมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 8.1 นะคะ เป็นถ้าเขาทะลุได้เนี่ยก็จะเป็นเขาจะเรียก all time high เนาะ แต่จุดนี้เวลาราคาขึ้นมานะคะ ขึ้นมาขึ้นมายก low ยก high ขึ้นมาเนี่ย พอมาถึงต้านนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีนัยสำคัญก็คือ คนก็จะมองว่ากำลังจะมองว่าเขาจะไปต่อทะลุ high เดิมที่เป็นอดีตได้ไหมนะคะ หรือว่าเขาบางตัวนะคะ เขาถึงต้านแล้วเขาชนแล้วเขาอาจจะมีการย่อลงมาก่อนแล้วก็ค่อยทะลุ หรือว่ามาถึงแล้ว มาถึงต้านตรงนี้แล้วก็ร่วงกลับไปเหมือนเดิมแบบนี้ก็มีนะคะ ดังนั้นแล้วตรงนี้ราคาก็ขึ้นมาเยอะนะคะ ขึ้นมาถึง จุดไฮเดิมที่เขาเคยทำไว้เนาะ เป็นจุดที่ต้องเฝ้าดูนะคะ ว่าเขาจะเบรกทำ all time high หรือว่าเขาจะพักตัวย่อลงมาก่อนนะคะสำหรับระยะสั้นมีเงินทุนเข้ามีรายใหญ่เข้ามา ถึง 25% ด้วยกันนะคะ โอเค แล้วก็ ให้ดูเซตอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้เนาะจุดต่ำ นะคะ ตรงนี้ให้เป็น จุดที่มีนัยสำคัญนะคะ บริเวณต้านตรงนี้โซน 1555 นะคะ อันนี้ไม่ได้ขำนะคะ 555 1555 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ราคาทำ new low DE มีการยกขึ้นนะคะ มีสัญญาณ bullish แทรกเข้ามานะคะ bullish divergence ราคาก็อาจจะมีจากขาลงอาจจะมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้น หรือว่า sideway ออกข้าง ดังนั้นอาทิตย์นี้มาดูกันนะคะ จะขึ้นมาทดสอบ 1555 ได้ไหมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าอยากจะเล่นหุ้นนะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะลงทุนน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าตลาดยังไม่ค่อยดีนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ บริหารความเสี่ยงด้วยนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธนะคะ ในวันพุธเนาะสำหรับวันนี้เพนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
皆さんこんにちは。 TWICE のミナです。